ครับผมเอ่อผมอาจจะอาจจะแปลกแนวที่สุดในเจ็ดคนนะครับ ก็ออกตัวไว้ก่อน แล้วก็ออกตัวไว้ด้วยว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันเป็นความเห็นส่วนตัวส่วนหนึ่งจากงานวิจัยส่วนหนึ่ง แล้วก็จากความเป็น ThinkCamp ที่ผมอยู่มาตั้งแต่ ThinkCamp ที่หนึ่งผมก็พูดเรื่องนี้ ThinkCamp สองผมก็พูดเรื่องนี้ แล้วจะมี ThinkCamp ผมก็มั่นใจผมยังจะพูดเรื่องนี้ตราบใดที่ผมยังได้โดนโหวตให้พูดอยู่นะครับ อาจจะเป็นเรื่องเครียดนิดนึงแต่ก็ยังไม่เครียดมากนะครับ ผมกำลังพูดถึงเรื่องโซเชียลที่เราไม่ได้มอง เรามองคน ไอ ที เรามองคนที่อยู่ในโลกของ ไอ ที ทุกคนในนี้ก็ก็เป็นคน ไอ ที แต่ผม reverse ไปอีกด้านหนึ่งผมมองกลับอีกด้านหนึ่งของคนที่ที่อยู่ในสังคมไทย ถ้าทีมงาน ThinkCamp จะบอกว่ามันต้องสะกิดค่ายความคิดสะกิดเว็บไทย ผมตั้งใจมา ThinkCamp ตั้งแต่สามปีที่แล้วยังไง วันนี้ผมก็ยังต้องการอย่างนั้น ฉะนั้นผมอาจจะไม่พูดเรื่องธุรกิจมาก ไม่ได้พูดเรื่องโปรโมทอะไรมากเหมือนอย่างที่คุยกันนะครับ แต่ว่าผมจะพูดอีกเรื่องหนึ่ง คือผมมองว่าคนทำเว็บเนี่ยคือคน ไอ ที จริงๆยังมีสถิติอ้างอิงนะครับ แต่ว่าไม่ได้เอาการ์ดขึ้นมานะครับ คนทำเว็บก็เป็นคน ไอ ที คนมีเว็บ ก็คือคนที่เห็นคุณค่าของการเอา ไอ ที ไปทำอะไรเอาไปทำประโยชน์สักอย่างเพื่อคนอื่น หรือเพื่อตัวเอง เพื่อธุรกิจ เพื่อการค้า เพื่อสังคม หรือเพื่ออะไรก็ตามแต่ ทุกคนมีเว็บ เพราะจุดจุดหนึ่งเป้าหมายคือใช้ ไอ ที อำนวยความสะดวก ใช้ ไอ ที เพื่อการพัฒนาธุรกิจ พัฒนาองค์กร พัฒนาตัวตัวเองนะครับ แล้วคน ไอ ที มันก็หมายถึงคนที่เราอยู่ใกล้ๆกับเทคโนโลยีต่างๆมากมายที่ผมเชื่อว่าโอเคแหละ มันก็คงเดินหน้าต่อไป แล้วทุกวันนี้มันไม่มีใครหนีเทคโนโลยีได้ ตั้งแต่ตื่นมายันนอนเนี่ยนะครับ ประเด็นมันก็มีอยู่ว่าไอ้คนที่ผมพูดถึงแล้วผมไฮไลท์ไว้เนี่ย เรากำลังมองที่คน ไอ ที ทุกอย่างเราพูดเรื่อง ไอ ที เราพูดเรื่อง ไอ ที หมดเลย เราพูดเรื่องเทคโนโลยี เราพูดเรื่อง business เป็น modern business ของการใช้ ไอ ที ในการเข้ามาช่วย แต่คำถามของผมก็คือว่า โอเคแหละ ตอนนี้ทุกอย่างมันจะขึ้นอยู่บนเว็บ มันมี cloud service มันมี mobile app ขึ้นมาที่กำลังเป็นบูมอย่างเงี้ยนะครับ คนใช้เว็บส่วนใหญ่ก็ยังเป็นคน ไอ ที คำว่าใช้ของผมเนี่ย กลับไปสไลด์แรกนะครับ ใช้ในเชิงว่าเห็นคุณค่า แล้วเอาเว็บไปทำประโยชน์อะไรสักอย่าง คนใช้เว็บก็ต้องเป็นคน ไอ ที คนใช้เว็บถ้าไม่ใช่คนอื่น เขาก็ต้องเป็นคนที่อยู่กับคอมพิวเตอร์ เขาก็ต้องเป็นคนที่มีคอมพิวเตอร์ มี iPad มี iPhone มี BlackBerry เขาก็ต้องเห็นคุณค่าสักอย่างว่า ไอ ที ช่วยอะไรเขาได้ นะครับ แล้วผมก็เลยถามว่าคนใช้เว็บเนี่ย ถ้าเขาเราเราจะสะกิดเว็บไทยจริงๆ แบบไม่หลอกตัวเองนะครับ เรา เราคนใช้เนี่ยคือใครกันแน่ นะครับ ผมมี research จริงๆตั้งแต่ปริญญาตรีนะครับ ตอนนี้ก็จบมาพักหนึ่งแล้วแล้วก็เรียนต่อใช่ไหมครับ ผมวิจัยตั้งแต่ประมาณปีสอง เรื่องที่ชื่อว่า Social Computing จะเป็นหลักการทฤษฎีแนวคิดของของต้นของ Social Network แล้วก็ Social Media นะครับ แล้วทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะครับ ฉะนั้นถ้าลองตัดเรื่อง Business Model ออกไป คือมองก็จริงครับ ในมุมหนึ่งเราก็ต้องมอง Business Model เป็นหลัก แต่ว่าถ้าลองตัดออกไปเนี่ยนะครับ ถามผมเนี่ยว่าผมทำมา สามสี่ ปี ถ้านับจริงๆแต่ทำเว็บก็ ห้าหก ปีแล้วเนี่ยครับ ถามว่าคนใช้เว็บของผมคือใคร ถ้าผมพูดใน ThinkCamp ผมก็บอกได้ว่าคนใช้เว็บของผมคือคนไทยทุกคน มันดูน่าหมั่นหมั่นไส้ใช่ไหมครับ ฟังดูน่าเฮ้ย มันไม่มีทางหรอกในธุรกิจนะครับ หรือมันจะอาจจะมีทางก็ได้ แต่มันไม่ใช่คำพูดนี้นะครับ คนไทยที่เห็นคุณค่าของเว็บแล้วได้ใช้ประโยชน์จากเว็บจริงๆ เรามีคนใช้ Facebook อยู่กี่คนครับ ตีไปสัก สิบเอ็ด ล้านครึ่ง หรืออาจจะ สิบสอง ล้าน Twitter อยู่กี่กี่ล้านคนผมไม่มั่นใจนะครับ แต่ที่ Active อยู่ก็คงไม่เยอะมาก แต่คุณค่าของประโยชน์ที่เราไม่เคยใส่ใจกับคนที่ที่ไม่ได้ที่มี ไอ ที มีอินเทอร์เน็ตเข้าถึงแล้วในประเทศไทย เรามองคนกลุ่มนั้นมากน้อยเท่าไหร่ครับ เขามีประมาณ ยี่สิบสาม ล้านคนครับ สมมุติว่านะครับ เราอยากเราอยากทำแบบนั้น คำว่าทุกคนเนี่ย ถ้าช่วยผมมองเนี่ย คือ เออ ผมกำลังพูดถึงว่าอย่ามองในเมืองกรุงอย่างเดียว อย่ามองว่าใช้ ไอ ที ในคนกรุง เพราะแน่นอนกรุงเทพคือธุรกิจ กรุงเทพคือสิ่งที่ทำให้เราเติบโตในธุรกิจ มีเงินเลี้ยงครอบครัว หรือมีหน้าที่การงาน แต่ถ้ามองออกไปนอกคนที่อยู่กรุงเทพ คนที่ไม่ได้ถือมือถือ สามจี แบบพวกเราอะครับ แต่เขามีอินเทอร์เน็ตเล่นนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเขาไม่ใช่ลูกลูกค้าของหลายๆท่านในนี้ นั่นคือสิ่งที่ผมอาจจะรู้สึกว่ามันจะอาจจะเป็น bias ส่วนหนึ่ง แต่มันไม่ใช่ bias นะครับ มันเป็นแค่ข้อมูลจริงๆ ที่ผมไม่ได้หลอกตัวเองนะครับ กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ ทำเงินได้มากครับ มากจริงๆ ถ้าเราหาอะไรสักอย่างลงไปถึงเขาให้ได้ ประเด็นคือเรายังไม่ได้คิดถึงเขาครับ ผมคนหนึ่งที่กล้าการันตีว่ามันมีเงินอยู่มากมายที่ที่รออยู่ แต่ไม่มีใครไป เจาะถุงเงินนั้นลงมา ถ้าพูดในเชิงธุรกิจนะครับ สำหรับคนอีก ยี่สิบสาม ล้าน ยี่สิบสี่ ล้านคน สิ่งที่ผมทำเนี่ย เราเคยคิดว่าผมอยู่โลกออนไลน์ ผมอยู่ใน Facebook ผมอยู่ใน Google ผมอยู่ในที่ใดๆก็ตามแต่ ผมรู้สึกว่าโลกผมกว้างที่สุดแล้ว เพราะ Google ก็มีทุกอย่างบนโลกแล้ว แต่ผมกลับลืมสิ่งหนึ่งไปนะครับ ถ้าจะสะกิดเว็บไทย จะพูดเรื่องเว็บไทย จะระดมความคิดพูดเรื่องเว็บไทยเนี่ย มันต้องไปเจอคนใช้ คนใช้ที่ที่เป็นกลุ่มใหม่ๆ คนใช้ที่ไม่ได้เจอกับ ไม่ได้เจอกับความไฮเทค คนใช้ที่ไม่ได้เจอกับความเป็น ไอ ที ครอบงำอย่างเดียว คนใช้ที่เขาเห็นคุณค่าของ ไอ ที อีกแง่มุมนึงที่เราอาจจะมองไม่เห็น เพราะเราผ่านจุดนั้นมาแล้ว เพราะเราคือคนที่อยู่ใน ไอ ที แล้วนะครับ ผมคิดว่าเวลาที่ผมออกไปอย่างเงี้ย สองปีสามปีที่ผ่านมาเนี่ย ไปแบบไม่ได้หวังผลประโยชน์นะครับ ไปเพื่อเก็บข้อมูล ไปเพื่อหาทิศทางที่แท้จริงของการทำ มันก็ได้ข้อสรุปมาบางอย่าง ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นข้อสรุปที่ถูกต้องสำหรับความคิดของท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้หรือเปล่า มันเป็นแค่การแชร์ เอางี้แล้วกันนะครับ ผมแค่แชร์ อันแรกเนี่ยครับ คนใช้เนี่ยเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเว็บมากพอ โดยเฉพาะเว็บของคนไทย Facebook ไม่ได้สามารถสอนให้เราเติบโตในความเป็นประเทศไทยได้นะครับ แต่เว็บไทยครับ สอนให้คนไทยเป็นอย่างนั้นได้ แต่มันน้อยครับ เพราะคนไทยยังไม่เห็นคุณค่า เมื่อมันเขาคนไทยไม่เห็นคุณค่าเนี่ย ค่านิยม ความทันสมัย กระแสธุรกิจ ช่องทางการเงิน ทำให้เว็บไทยจริงๆ ที่เป็นเนื้อแท้ที่ customize หรือว่าพูดขึ้นมาสร้างขึ้นมา develop ขึ้นมาเพื่อคนไทย มันเกิดยากครับ คนส่วนใหญ่เข้าเว็บจำนวนน้อยมากครับ แต่เขาบริโภคเยอะ บางคนเล่น Facebook ห้าจุดห้า ชั่วโมงต่อวัน หรือบางคน สิบ ชั่วโมงต่อวัน ในวันเสาร์อาทิตย์ แต่เขาเข้าไม่กี่เว็บหรอกครับ มันน้อยมาก ฉะนั้นผมก็สรุปว่าถ้าลองให้โอกาสนะครับ ให้โอกาสกับการเข้าถึงกลุ่มคนกลุ่มใหม่ๆ ให้โอกาสในการเข้าถึงข้อมูลใหม่ๆ ที่ผมพร้อมจะให้ทุกท่านถ้าทุกท่านต้องการ มันเป็นข้อมูลที่อ้างอิงได้นะครับ มันเป็นข้อมูลที่มีความมุ่งหมายอย่างเดียวเพื่อทำให้เว็บไทยโต โตพอที่จะให้คนไทยที่ใช้อินเทอร์เน็ตทั่วประเทศเข้าถึงความคำว่าเว็บคำว่าอินเทอร์เน็ตได้ แล้วได้คุณค่าจากสิ่งนั้นนะครับ เราให้ความสำคัญกับอะไรครับ ให้ความสำคัญคนใช้ก่อน แต่คนใช้ของท่านโอเคในธุรกิจ ผมบอกแล้วว่าถ้าไม่พูดเรื่องนั้นเนี่ย ท่านลองมองคนใช้กลุ่มอื่นๆบ้าง ผมเป็นคนทำดูอินไทยขึ้นมา ทำเว็บ ทำ social enterprise ทำ social networking ผมไม่ได้เข้าหาคนใช้ที่เป็นกลุ่มที่ใช้โซเชียลอยู่แล้ว ผมเข้าหาคนที่จะบอกผมว่าเขาจะรู้สึกถึงโซเชียลโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องมีคำว่า social network ได้ยังไง เขาจะรู้สึกว่าเขาได้พลังจากคุณค่ามหาศาลการมีเพื่อนในโซเชียล โดยที่เขาไม่ได้รู้จักหรอกว่าไอ้พลังจริงๆ หรือคำว่าโซเชียลจริงๆคือยังไงนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ เข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพ พระองค์บอกเรื่องเดียวครับ พระองค์พูดเรื่อง Facebook พูดพระองค์ก็เคยเข้าไปดู พระองค์ท่านเคยเข้าไปดู Twitter พระองค์ท่านเคยเข้าไปเว็บใหญ่ๆของประเทศไทยเกือบทุกเว็บนะครับ มีอ่านคอนเทนต์ด้วยยังมีเลย แต่พระองค์ท่านก็บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เป็นคำตอบว่าเว็บสำคัญที่สุด เพราะในเมื่อเว็บก็ต้องใช้คน คนคือการขับเคลื่อนเว็บ และคนคือการขับเคลื่อนโลกนี้ พระองค์บอกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเข้าหาคน เก็บความต้องการจากเขา เก็บ requirement ของเขา เก็บสิ่งที่คนไทยต้องการ แล้วให้ความสำคัญกับสิ่งที่คนไทยนอกเหนือจากความเป็น ไอ ที เนี่ยเขาต้องการ บางทีเราอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆอีกเป็นร้อยเป็นพันสำหรับเรื่องการเกษตรที่เราพูดไปเมื่อเช้า เรื่องแฟชั่น เรื่องอาหาร มีคนอีกหลายกลุ่มที่พร้อมจะใช้งานนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ก็ถือว่ามาแชร์กัน มันอาจจะดูเครียดๆหรืออาจจะดูยังไงไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่มันคือสิ่งที่ผมตั้งปณิธานกับ ThinkCamp มาตั้งแต่ สาม ปีที่แล้ว แล้ววันนี้ผมก็ยังทำมันต่อไปนะครับ มันอาจจะฟังดูอุดมการณ์นะครับ แต่สิ่งที่ผมมาพูดให้ท่านวันนี้ ผมไม่ได้พูดเรื่องอุดมการณ์ ผมพูดเรื่องที่ผมทำมาตลอด สาม ปี สี่ ปี หรือบางโครงการจะ สอง ปีครึ่ง สอง ปีเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเราลงมือทำเนี่ย อุดมการณ์ของผมมันก็กินได้ แล้วมันก็จะทำให้อีกหลายคนหากินได้ด้วย ขอบคุณครับ
ฮัลโหลอ่ะขอบคุณครับเอ่อเป็นเป็นอุดมการณ์นะครับเท่าเท่าที่ผมฟังและตามที่ผมเข้าใจก็คือเอ่อพยายามนำเสนอแนวคิดว่าเราน่าจะหันมาทำเว็บแล้วก็เนื้อหาที่ที่ไปเข้าถึงคนกลุ่มที่อยู่ต่างจังหวัด คนกลุ่มอื่นๆบ้าง นอกเหนือจากคนที่เราเราเราท่านท่านที่เห็นใกล้ตัวกัน อย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ นั่นคือด้านหนึ่งและอีกด้านหนึ่งก็คือ ตัวเราหรือว่าขอบเขตของการเข้าหากลุ่มเป้าหมายของเราเข้าถึงเขาหรือยัง
อ่า ครับผมอ่าทีนี้แนวความคิดอันเนี้ยครับผมว่าถ้าถ้ามาประกอบกับสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ตอนนี้มันก็น่าสนใจ เพราะว่าถ้าย้อนไปสักหกเจ็ดปีหรือสิบปีก่อนเนี่ยคนทำเว็บเราคงเราคงไม่คิดถึงคนกลุ่มเหล่านั้น เพราะว่าเพราะว่ามันมีอุปสรรคใหญ่อยู่ก็คือคุณคนกลุ่มเหล่านั้นไม่เล่นอินเทอร์เน็ตและและไม่มีความสามารถไม่มีไม่มีโอกาสในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตด้วยแต่ว่าถ้าถามว่าปีนี้หรือไปอีกสักห้าปีข้างหน้าเนี่ยผมว่าก็คนกลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มผู้ใช้อินเทอร์เน็ตใหม่ของไทย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดี
อันนั้นคือ point ของผมเลยครับ
อ่าครับผมก็ก็จุดนั้นก็คือจุดที่ผมชื่นชมครับอ่าทีนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยครับถือถือว่ากลุ่มคนที่ยังไม่เคยใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า virgin อยู่แหละมีโอกาสอยู่เยอะขอขอสักสองสามตัวอย่างได้ไหมครับว่าถ้าเราจะทำเอ่อเนื้อหาหรือทำเว็บที่เข้าถึงคนกลุ่มเหล่านั้นเนี่ยมันน่าจะมีสักสองสามตัวอย่างไอเดียไหมครับทุกคนจะได้นึกออกว่าแบบเออถ้าอยากจะทำเนี่ยประมาณไหนอะครับ
โอเคครับ ก็ ถ้าเอาหลักๆที่ผมไม่ใช้ในการบรรยายเวลาออกไปที่ชุมชนต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่อง feedback ที่กลับมาคือ ไปเจอชาวนา ไปเจอชาวนาเนี่ยมีมีลูกที่เล่นอินเทอร์เน็ตแล้ว บางคนอยู่ต่างจังหวัดมี iPad ด้วยซ้ำนะครับ มีอินเทอร์เน็ตมี Wi-Fi ที่บ้านด้วยครับ บางทีไปเจอแม้วเจอกะเหรี่ยง บอกว่าเล่นอินเทอร์เน็ตไหม ไม่เล่น แล้วถามว่าไปไหนแบกโน้ตบุ๊กขึ้นไป บอกว่าไปบนดอยไปใช้ไปใช้ Edge ใช้ Air Card แต่ไม่รู้จักอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่รู้จัก Air Card อะไรประมาณนี้ครับ คือเขารู้จักเขาเล่นอยู่แค่เขาไม่รู้ว่าเขาจะเรียกว่าอะไร ผมก็เลยบอกว่าไปฟังเขามาเนี่ยบางแอปแรกเนี่ย สมมุติว่ามีคนนึงเขาบอกว่าที่สุพรรณครับ บอกว่าเขาต้องการแอปที่มีเว็บที่รวบรวมว่าผลผลิต แค่คำนวณผลผลิตให้เขา แล้วสร้างสร้างไอ้จุดเรียกว่าอะไรครับ เขาจะมีฤดูกรมอุตุว่าเดี๋ยวมีฝนมาอีกสี่ลูกเนี้ยครับเขาอยากได้เว็บที่บอกว่าฝนมาสี่ลูกนะ แต่เขาอยากได้ข้อมูล interact กับเขาด้วยว่า ถ้าเขาจะทำนาช่วงนี้เดือนนี้ feedback เขาได้ไหมว่าควรทำหรือเปล่า คือให้มันใช้ง่ายๆครับ เขาจะทำนาเดือนพฤษภาพฤษภามิถุนากรกฎาคมเงี้ยครับกรอกข้อมูลลงไปว่าเขาทำช่วงไหน feedback กลับมาให้เขาได้ไหม บอกพื้นที่เข้าไปได้ไหมอะไรเงี้ยครับ มันจะเป็นมันจะเป็นเว็บที่ใช้ง่ายเข้าใจง่ายๆ เป็นแอปเล็ก ๆ แต่ว่ามันเข้าถึงเขามากพอครับ เข้าถึงความต้องการของเขา
แต่อ่ะขอขอขอเอ่อเบรกที่ตัวอย่างนั้นก่อนนะครับ ถามสั้นๆว่าแล้วพอถ้าอย่างนั้นแล้วใครจ่ายตังค์ครับ
โอเคครับ อันนี้คิดว่ายังไงก็ต้องโดนคำถามนี้นะครับ คือถ้ามองอย่างจากมุมผมเนี่ย ผมมองเป็น Social Enterprise ก็คือเราจะต้องทำอย่างอื่นเพื่อหางบประมาณ หรือเราต้องทำอย่างอื่นเพื่อดึงงบประมาณจากจากหมวดที่เป็น donation หมวดที่เป็น foundation เข้ามาก่อน แล้วก็เมื่อมันเดินได้เนี่ย โอกาสขับเคลื่อนหรือขยายผลแน่นอนมันอาจจะต้องมีเอกชนเข้ามาเกี่ยว
มีอีกตัวอย่างใช่ไหมครับที่อยากจะยก
สมมติอีกอีกตัวอย่าง อันนี้ก็เคยมีแล้วครับ คือเด็กเด็กในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยยะลาปัตตานีนราธิวาสเนี่ยโอกาสที่เขาจะได้ได้ติวกับเด็กเรียนมหาลัยจุฬาโอกาสที่จะติวเตรียมก่อนสอบกับเด็กธรรมศาสตร์ จุฬามหิดลเนี่ยน้อยครับ เราก็เลยมีโอกาสได้ลงไปครั้งหนึ่งลงไปเจอกับเหตุความไม่สงบด้วยเนี่ยนะครับ ก็ได้ feedback กลับมาว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะมีระบบให้เขาที่เขาไม่ได้เล่น Facebook พ่อแม่เขาหรือด้วยบางทีอาจจะเป็นเรื่องของศาสนาหรือว่ามุมมองของแนวคิดปรัชญาของเขาเนี่ยไม่ได้เหมาะสมกับการจะเล่น Facebook ในการจะมาคุยกับคนในโซเชียลเน็ตเวิร์กเหมือนเรา จะมีสักเว็บไหมที่มันสามารถพัฒนาองค์ความรู้ต่อยอดจากคนในเมืองคนในมหาลัยดังๆ ที่เขาอยากจะติวให้เด็ก อยากจะ training หรือว่าขอข้อมูล โอเน็ต เอเน็ต อะไรต่างๆ ที่มันมีข้อมูลมากกว่าแค่ให้ข้อสอบเขาไป ในระดับที่เป็นเด็กที่ไม่ได้สามารถขึ้นมาในกรุงเทพไม่ได้สามารถออกจากพื้นที่ได้เหมือนเขา เราก็เลยลองคิดว่าเรามีแอปมีเว็บเว็บหนึ่งในการ conference conference โดยที่ไม่ได้ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ก็คือสร้าง conference ขึ้นมาตัวหนึ่งสร้างการแชร์สร้างการ feed Data ขึ้นมาตัวหนึ่งเพื่อให้เขาได้คุยกับเด็กที่มหาวิทยาลัย ซึ่งนี้ได้ได้รับการตอบรับดีครับ
โอเคครับอ้ายเหนื่อย โอเค ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราควรจะต้องมาคุยกันได้แล้วในประเทศไทย เพราะสถิติผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทยเนี่ยล่าสุดเท่าไหร่นะ ยี่สิบสาม ล้านใช่ไหมครับ
มันเป็นคนกลุ่มกลุ่มครับ
อ่ะโอเคนะคนที่ใช้บ่อยๆ จะบอกว่ากลุ่มคนที่ใช้บ่อยๆเนี่ยเริ่มอิ่มตัวแล้ว คือเราเห็นประมาณเนี้ยเลข
ครับ
ยี่สิบ ล้านมาเกือบจะ ห้าหก ปีแล้วทั้งๆที่แต่ก่อนเนี่ยทุกปีคนโตขึ้นปีละสองเท่าสองเท่า
ครับ
นี่มัน
ใช่ครับ
อิ่มแล้ว ดังนั้นนี่คือเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องมองถูกไหมครับ คราวนี้อย่างที่บอกอย่างที่พี่ป้อมบอกว่า ถ้าเราจะไปจับคนที่เหลืออีกกี่สิบล้านนั่นน่ะ มันก็มีเรื่องยากก็คือชีวิตประจำวันเขาไม่ได้เล่นอินเทอร์เน็ต แล้วมันก็ตอบกลับมาว่าแล้วจะทำยังไงนะครับ ก็อย่างนั้นน่ะถูกแล้ว แต่คราวนี้จะมองให้มองนี้ก่อน ปัจจุบันคนที่เล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ย สมมุติว่าถ้าเราจะทำธุรกิจกับคนที่เล่นอินเทอร์เน็ต ยี่สิบสาม ล้านคนปัจจุบันเนี่ย ซึ่งทุกวันนี้มันเป็นธุรกิจที่มันเป็น Red Ocean ทะเลมันจะแดงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยครับ
อ่าครับ
อ่า คือเราจะรู้เลยว่าคนไทยเนี่ยทุกวันนี้ที่เล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยจากคำ search Google เนี่ยเข้าไป Google Search เราจะรู้ใช่ไหมมีอะไรบ้าง เกม เพลง หนัง
ครับ
หวย บอล
ครับ
งานใช่ไหมครับ
ครับ
สิ่งพวกเนี้ยเราใช้ไอเดียตรงเนี้ยเราจะรู้ว่าพฤติกรรมของคนเนี่ยอยากจะได้อยู่ไม่กี่อย่าง เช่น ชีวิตที่อยากจะเป็น ทำยังไงให้เขารวยขึ้น เรื่องของชาวบ้าน เรื่องของดารา เรื่องชู้สาว อย่างเงี้ยคนจะชอบถูกไหมครับ ของที่เขาอยากจะซื้ออ่ะดังนั้นถ้าเรารู้ว่าพฤติกรรมทั่วไปของคน ยี่สิบสาม ล้านคนเนี่ยสนใจเรื่องประมาณอย่างเงี้ย ถ้าเราจะไปจับคนที่เหลือเนี่ย มันก็จะต้องไม่พ้นเรื่องจิตวิทยาพวกนี้ อย่างเช่น อย่างเมื่อกี้บอกว่าทำยังไงให้เขารวยขึ้น ใช่
ครับ
ทำ
มีเยอะครับ
ให้ข้อมูลเขาอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับแค่เป็น
เราจะจับเขาก็ไม่ยาก
ใช่ใช่
อ่า ก็อย่างที่บอกว่าข้อมูลการเกษตรเนี่ยมันมีคนต้องการอย่างนั้นจริงๆนะ คือถ้าเราถ้าเราไม่มีไม่มีความสำคัญบอกเขาว่าทำไปแล้ว
มีเยอะครับมีเยอะครับ
ถ้าคุณเข้ามาใช้อินเทอร์เน็ตในเว็บนี้เนี่ย แล้วคุณจะรวยขึ้น เพราะว่าคือคุณจะมีข้อมูลลับทางการเกษตรมากกว่าใครเนี่ย เขาก็จะไม่เข้า
ครับ
แล้วเขาก็จะต้องคำนวณแล้วว่าคุ้มหรือเปล่าที่ต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ตเท่าไหร่ เข้าไปเว็บแล้วสมัครสมาชิกเสียตังค์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็แค่นั้นเองง่ายๆ ซึ่งถ้าจับได้มันก็คิดดูเกษตรกรไทยทุกคนต้องเข้ามาแค่นี้ โอ้โห แล้วก็ถ้ามองเป็นธุรกิจนะ
ครับ
ไม่รู้จะใหญ่ขนาดไหนละ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นตัวอย่างได้ชัดในอดีตใช่ไหมครับ แต่ก่อนเวลาหวยออกเนี่ย ทุกคนจะต้องซื้อเรียงเบอร์ใบละหนึ่งบาท
ครับ
เดี๋ยวนี้คนไม่ซื้อแล้วยอมสมัครอินเทอร์เน็ต เพราะว่านอกจากจะได้เล่นกับเพื่อนได้รูปดูรูปโป๊โหลดบิตแล้วเนี่ยครับ
ใช่
ยังดูไม่ต้องเสียตังค์ซื้อโพยหวย
ครับ
เดือนละสองบาทด้วยถูกปะ
ครับ
ก็นั่นแหละมันอยู่ที่ว่าอยู่ที่จิตวิทยาคน อันนี้สำคัญต้องอย่าลืมพวกนี้นะครับอ่ะ
ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคเรามองเรามองว่าข้อมูลข้อมูลหรือว่าเว็บ บริการอะไรในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยมันมันเยอะจนแบบว่าเขาไม่รู้ว่ามันมีน่ะ
มันเยอะมากเกินไป
มันไม่ได้เยอะมากมันมันมันอยู่ไม่รู้นะอันนี้อันนี้มันอาจเป็นความอ่าความคิดส่วนตัวของเราหรือ perception ส่วนตัวของเราที่เราว่า คือคือเหมือนคนที่เข้าเข้าถึงอินเทอร์เน็ตณปัจจุบันเนี้ยต่อให้เป็นยี่สิบสาม ยี่สิบกว่าล้านคนตอนนี้อะค่ะ เขาก็ไม่ได้แบบว่าขวนขวายที่จะเข้าหรือว่าเขาแม้แต่ว่าจะแบบ Google หาบางทีเราแบบอ่าน Twitter ยังแบบว่าอยู่ๆแบบเอ้ยคนขี้เกียจ Google ด้วยซ้ำก็แบบว่าทวีตถามอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นไงแต่ว่าไม่รู้นะคือคือตอนเนี้ยสงสัยว่า ใน Twitter เนี่ยตอนเนี้ยมันมีพี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างใช่ไหมคะคนหนึ่งอะที่แบบว่าเขาเข้ามาหรือว่าเรื่องหุ้นอะเรื่องหุ้นตามอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยที่ตอนเนี้ยแท็กซี่เขาพูดถึงอะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออเขามันมันเราอยากเราสนใจทางด้าน trigger ตรงนั้นมากกว่าที่ทำยังไงเนี่ยให้เขาเข้ามาเขามี เราว่ามันเป็นทัศนทัศนคติในการขวนขวายหาความรู้ตรงนั้นมากกว่า
ใช่ครับใช่ครับจริงๆก็คือส่วนหนึ่งของงานผมคือตรงนั้นนะฮะ
เออคือมัน ใช่คือคือไม่รู้นะคือหมายความว่าถ้าในเมื่อในเมื่อลูกหลานเขาเนี่ยเข้าหาอินเทอร์เน็ตได้แล้วอะแต่เราจะปรับทัศนคติยังไงให้เขาเขารู้สึกว่าเขา
ควรจะเข้าหาด้วย
เขาต้องหาข้อมูลมากขึ้นไม่ใช่แบบว่าเปิดเน็ตมาก็ต้องเข้าสนุกกระปุกหรือว่า Facebook อะไรอย่างเงี้ยอืมตรงนั้น
ครับ ครับ โอเคครับอันอันนี้อันนี้เป็นความเห็นที่ดีครับโอเค
จำเป็นกว่า
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณกรรมการมากเอ่อ commentator มากนะครับเรียนเชิญพี่ภาคนะ